มูลีปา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 ลัดป่าฮิว สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมฟอรัตพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MU Link นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมและน้องๆ ไปรู้จักกับคณะและสถาบันที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถาบันที่ทุกคนจะต้องหิว เพราะมันคือสถาบันโภชนาการ ที่นี่จะมีอะไรบ้าง มีการเรียนการสอนแบบไหน ตามผมมาเลยดีกว่าครับ ไม่กว่าไป ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาว และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับรองผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิพันธ์บุตรยี่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สถาบันโภชนาการเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับอะไรเพื่ออะไรฮะ
คือจริงๆเดิมเนี่ยหมายถึงว่าภาระงานของเราอะนะคะมันจะมีทั้งในเรื่องของงานวิจัยด้วยเหมือนเราเป็นสถาบันวิจัยใช่ไหมคะแล้วก็จะมีหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก
ครับ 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 ครับ
นะสนใจมาเรียนไหม
น่าสนใจแต่ผมไม่ได้จบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นี่จะมาสามารถมาเรียนได้ไหมฮะ
น่าสนใจไหม ทีนี้ก็เราก็มีแขนงใหม่เหมือนกันนะคะที่เราทำร่วมกับวิทยาลัยการจัดการอันนั้นมองในแง่พื้นฐานของคนที่จบการตลาดก็ได้จบเศรษฐศาสตร์ก็ได้อันนั้นเป็นลักษณะที่ว่ามองในแง่ของเขาอาจจะไปดูในภาพรวมของธุรกิจอาหารอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นอาจจะไม่ต้องอาศัยพื้นฐานในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรแต่ถ้าที่เรามีการจัดการเรียนการสอนอยู่ที่ตึกเนี้ยที่สถาบันโภชนาการเนี้ย
ครับ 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 ครับ
เราจะเป็นหลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอกก็คือเราจะมีในเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อโภชนาการ
โอ้ย เอาละย่อยมาหนึ่งอันละ
นะคะ แล้วก็โภชนาการกับการกำหนดอาหารเรานึกถึงนักกำหนดอาหารที่ต้องไปอยู่ตามโรงพยาบาล
การกำหนดอาหาร เหมือนพวกดาราฮอลลีวูดที่เขาจะต้องควบคุมน้ำหนักหรือว่าเอ้ยต้องกินแค่นี้พอเดี๋ยวเยอะไปจะอ้วน
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโภชนาการด้วยใช่ก็คือเด็กเราก็จะได้เรียนรู้พวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นพิษภัยในอาหารไงพิษวิทยาทางอาหารเวลาเราเข้าไปตรวจเจอว่ามันมีโลหะหนักตกค้างในผลิตภัณฑ์อะไรอาหารทะเลอะไรพวกนี้
เหมือนกัน ครับ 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 ครับ
ตกค้างแล้วไงอ่ะแล้วมันเยอะเกินหรือเปล่าปริมาณระดับนี้สมมติว่ากระทรวงหรือกรมวิทย์เข้าไปตรวจเจอก็ต้องมามองว่าเอ๊ะแล้วคนเราเสี่ยงไหมเรากินอาหารพวกนั้นเยอะไหมอันนี้ก็คือพิษวิทยาทางอาหาร
ครับ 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 ผมยังทันแม่อาจารย์ผมจบมา 7-8 ปี 6-7 ปีแล้ว
โอ้ยเรามีนักศึกษาแบบ
ผมจบไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารเลย
เราไม่ เกี่ยวค่ะขอให้มีใจรักนะที่จะเรียนรู้
เหรอฮะ
เพราะเราก็มีนักศึกษาที่อายุเยอะๆถูกไหมคะคือเรา การเข้ามาศึกษาเนี่ยหรือแม้แต่บางคนอาจจะทำงานอยู่แล้วแต่ในกระทรวงหรืออยู่บริษัทอะไรต่างๆแต่เขาอยากจะมาต่อยอดความรู้เพื่อจะไปพัฒนางานของเขาใช่ไหมคะก็สมัครเข้ามาได้
ครับ ครับ เพิ่มเติม ครับ อาจารย์ชนิพันธ์ครับ ผมขออนุญาตไปดูได้ไหมว่าสถาบันโภชนาการเนี่ยเขามีการเรียนการสอนอะไรบ้างมีอะไรเจ๋งๆยังไงส่งคนไหนมาให้ดูแลผมหน่อยได้ไหมฮะหรือว่า
จ้ะ เออ หรอคือพี่ไม่อยากให้ใครมานำเลยอะพี่อยากนำเองอะพี่อยากใกล้ชิดอะ
รองผู้อำนวยการเนี่ยนะฮะ
พี่อยากใกล้ชิดคุณฟลอยอะ
รองผู้อำนวยการพามาดูเองถ้าอย่างนั้น
เพราะจริงๆมีเด็กๆเขาอยากนำคุณฟลอยไปหลายคนแต่พี่บอกว่าไม่ต้องงานนี้ขอพี่
ขอบคุณ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์ครับ
โอเคยินดีค่ะค่ะ
เชิญครับ
<laughs> โอ้ตายแล้ว
ท่านรองครับอยากจะถามเป็นนึงครับสมมติว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนแล้วเนี่ยหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองกินเยอะไปแล้วแล้วน้ำหนักขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางคนที่เล่นเวทเล่นกล้ามแต่น้ำหนักขึ้นมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอ้วนจริงหรืออ้วนเล่นนะฮะอาจารย์
ค่ะ อ่า คนก็ชอบพูดกันนะพอน้ำหนักขึ้นแล้วบอกว่าอ้วน
ใช่
ในความเป็นจริงแล้วมันต้องดูค่ะบางคนน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยโอ้นิยมไปฟิตเนสไปอะไรบางครั้งมันเป็นกล้ามเนื้อไงเวลาที่กล้ามเนื้อมัน
ครับ อืม
firm ขึ้นน้ำหนักมันก็ขึ้นเหมือนกันถูกไหมคะก็เลยไม่แน่ใจก็คิดว่าเอ๊ะเราอ้วนขึ้นหรือเปล่าน้ำหนักเราขึ้นแต่ในความเป็นจริงคำว่าอ้วนเนี่ยมันต้องดูมันอาจจะเป็นลักษณะของไขมันสะสมไงที่อ้วนเกินเพราะฉะนั้นทีนี้วิธีก็คือว่ามันก็คงต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาดูเลยว่าแล้วองค์ประกอบในร่างกายคนเราเนี่ยในส่วนไขมันเป็นเท่าไหร่กล้ามเนื้อมันเป็นเท่าไหร่ถ้ากล้ามเนื้อมันยังปกติตามวัยตามอายุอยู่ปกตินั่นแสดงว่าไอ้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องมาดูสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ไขมันเพิ่มขึ้นไหมอันนี้ไม่ใช่ไขมันในเลือดนะแต่เป็นไขมันสะสมอย่างเงี้ยค่ะแต่เพื่อให้แน่ใจก็มีอุปกรณ์ที่จะเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จะตรวจให้มันแน่นอนไปเลยรวมทั้งก็จะบอกของเปอร์เซ็นต์ของน้ำในร่างกายด้วยเพราะบางคนเนี่ย้
ครับ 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 อืม ครับ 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 อืม โอ
น้ำหนักที่เกินอาจจะเป็นเพราะว่ามีภาวะบวมน้ำหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่
อ๋อบวมน้ำหรืออะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดูองค์ประกอบภายในร่างกาย
สถาบันนี้มีด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
คือที่จะวัดว่าเอ้ยร่างกายเรามีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ถูกต้อง
แล้วก็มา compare แล้วก็มาวัดสัดส่วน
จะบอกว่าเป็นเครื่องมือธรรมดาก็ไม่ได้นะน้องฟลอยใช่แล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะประมาณที่เป็นขั้นสูงเลย
ไม่ธรรมดาเหรอ เหรอฮะ โอ้โห
นะคะซึ่งเป็นเครื่องมือที่เรามีความร่วมมือกับต่างประเทศด้วยที่เขาให้เครื่องมือเรามาแล้วเราก็ทำการศึกษาวิจัย
ครับ ครับ อ่าพูดแล้วอยากเห็นแล้วจ้ะ
นะคะอยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
นะค่ะ
โอ้โหอาจารย์นี่ทำไมมีอุปกรณ์อวกาศอยู่ในห้องด้วยฮะอาจารย์นี่คืออะไรฮะ
อ๋อ นี่เราเรียกว่าเครื่องวัดพอร์ตค่ะ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นใช้ในการวัดองค์ประกอบของร่างกาย
อ๋อผมมั่ว
คือจะบอกว่าเราเนี่ยมีไขมันเท่าไหร่ในร่างกายเรา
อืม
หรือว่ามีส่วนที่ไม่ใช่ไขมันเป็นพวกกล้ามเนื้อพวกกระดูกเนี่ยอยู่เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ ครับ
คือเครื่องนี้มันเป็นการวัดแทนที่เมื่อก่อนนี้เคยได้ยินไหมคะการชั่งน้ำหนักใต้น้ำ
ฮะหมายถึงว่ายังไงฮะชั้นหมาใต้น้ำ
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคือการที่บอกว่าเราจะดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีไขมันอยู่เท่าไหร่นะคะเขาจะต้องดูความหนาแน่นของตัวเรา
ครับ
การที่จะได้ความหนาแน่นเนี่ยจะต้องดูปริมาตรของร่างกาย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเขาก็ชั่งน้ำหนักใต้น้ำก็คือเอาน้ำหนักเราเนี่ยไปแทนที่น้ำหายล้นออกมาเท่าไหร่ เคยได้ยินไหมคะ
อ๋อ
น้ำที่หายออกมาที่ล้นออกมาเนี่ยก็เป็นปริมาตรของตัวเรา
ก็เป็น อ๋อ
แต่ว่าวิธีการตรงนั้นเนี่ยอาจจะยุ่งยากยังไงคะใช้กับเด็กไม่ได้
ครับ งั้นเดี๋ยวผมวันนี้ขออนุญาตวัดปริมาณร่างกายผมว่ามีค่าอะไรบ้าง
คือจากตรงนั้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นปริมาณของไขมัน
อ่า
นะคะของร่างกายเราเพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยมันจะบอกได้คือไขมันในร่างกายมันจะบอกความฟิตเนส ที่คนจะอู้เราฟิตไม่ฟิตใช่ไหมคะ
อ๋อ งั้นผมจะได้รู้เลยว่าผมควรจะต้องดื่มอะไรกินอะไรหรือว่าควรจะออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต
ค่ะ ไม่คือจะบอกว่าเราฟิตเนสไหมถูกไหมคะนั้นจริงๆเรากินยังไงเราต้องกินให้สมดุลกับความต้องการของเราถูกไหมคะ
โอเค นี่มีนักโภชนาการอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะงั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะฮะ
Lost my head in my direction. I was told that I would lose my mind.
เดี๋ยวขอวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นไงบ้างฮะผลผม
ครั้งแรกเสร็จแล้วนะคะต้องวัด2ครั้งค่ะ
เหมือนขึ้นเครื่องบินเลยเนาะ
ใช่
มันจะมีเสียงกระบอกสูบลม
เอาอีกทีเหมือน เออ
พร้อมนะคะ
100,000 miles above. My heart is scarred, but my mind's getting stronger. My heart is scarred, but my mind's getting stronger.
อาจารย์ผลผมใช้ได้ไหมฮะ
ค่ะดีใจด้วยนะคะผลยังมีไขมันอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีนะคะคือตอนนี้ผลที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่
โอเค ครับ
18.7%
คือไขมันในร่างกาย
ไขมันในร่างกายนะคะ
ทั้งตัวนี้ควรจะมีสมมุติว่าเต็มที่ที่สุดนี่เท่าไหร่ฮะที่ควรจะมี
โอ้เต็มที่นี่ไม่ควรจะมากเกินไปนะคะถ้ามากเกินไปแสดงว่าเรามีไขมันเนี่ยมากเกินไปเราก็ไม่ฟิต
ครับแล้วอย่างนี้มีอะไรแนะนำไหมครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าไงอยู่ในขั้นที่มีไขมันประมาณนึงอย่างผมเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆอย่างประมาณอย่างของคุณฟอยเนี่ยนะคะถือว่าดีนะคะก็ต้องพยายามคงในส่วนนี้ไว้อันดับที่1นะคะถ้าเราต้องการให้ฟิตมากขึ้นก็อาจจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นนะคะเพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีปริมาณที่เพิ่มไม่ลดลงถูกไหมคะค่ะ
ครับ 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 แล้วอาหารการกินนะฮะอาจารย์ฮะต้องดูแลเรื่องไขมันน้อยลงหรือว่ากินแป้งน้อยลงไหมฮะ
ค่ะจริงๆอาหารการกินขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราต้องการเท่าไหร่นะคะในนี้เองก็จะให้ข้อมูลมาด้วยนะคะอันนี้เห็นไหมคะตัวเลขอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
1,498 หรือประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปริมาณพลังงานที่คุณฟอยต้องการกรณีที่ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกับเพิ่งตื่นนอนมา
ก็ต้องใส่พลังงานเข้าไป
จริงๆแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าขณะที่เราอยู่เฉยๆแม้แต่เรานอนหลับอวัยวะภายในร่างกายเราก็ทำงานถูกไหมคะ
ทำงานอยู่ครับ
พวกหัวใจพวกปอดต่างๆเหล่านี้
อื ม
ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดในวันหนึ่งเนี่ยคุณฟอยควรจะกินได้ 1,500 กิโลแคลอรี่แต่จริงๆเราต้องมากกว่านั้นเพราะตื่นนอนปุ๊บเราเนี่ยฮะอาบน้ำแปรงฟันตรงนี้ก็ใช้พลังงานแล้วกินข้าวก็ใช้พลังงานนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าหากว่าคุณฟอย active มากๆนะคะ ก็ต้องใช้กินประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่นั่นคือหมายถึงเรา
ครับ
active มากๆเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำงานมากนะคะ
ครับ
นั่งโต๊ะเป็นส่วนใหญ่ คุณฟอยอาจจะต้องการประมาณ
sedentary
1,900 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นการที่จะแนะนำว่าแต่ละคนควรจะกินเท่าไหร่
อ๋อ
เราก็มักต้องถามว่าเราเป็นคนประเภทไหน
ครับ
ออกกำลังกายเยอะไหมหรือจริงๆชีวิตส่วนใหญ่เรานั่งงานอยู่ในออฟฟิศเราก็ควรจะกินน้อยกว่า
ครับ ครับ
คนที่มีชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วต้องออกไปวิ่งหรืออย่างนักกีฬาอาจจะต้องการที่มากกว่านะคะ
ครับ ยังไงขอบคุณอาจารย์ยุ้ยมากนะครับที่วันนี้ให้ข้อมูลผมเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมไขมันและก็การดูแลพลังงานในการที่จะตื่นมารับประทานอะไรดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
Tonight is like petrol. The stars are all suns. And we're drunk on potential. But we're drunker on rum. If we're not
ต่อมาครับอาจารย์ครับตอนนี้เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการเคมีทางอาหารแลบนี้จะเป็นส่วนที่ตรวจในเรื่องขององค์ประกอบทางเคมี
ครับ
นะคะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะ
ครับ
fat อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับแล้วอยากจะดูว่าอุปกรณ์ในการตรวจเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะ เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของห้องเนาะ
อ๋อเจ้าของห้องอยู่ที่นี่ฮะ
นะต้องเป็นเจ้าของห้องอาจารย์ก็ไม่ใช่เจ้าของห้องนะ
ไหนครับเจ้าของห้อง อ๋อไม่ใช่ฮะเป็นเจ้าของคณะ
ใช่ เป็น
สถาบัน
ดูแลโดยรวมอันนี้เขาจะดูแลเฉพาะ
เอาโดยรวมนะฮะ ครับ
นะรูปหล่อเนี่ยนะคะ
อ๋อนี่อาจารย์นะสวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
Asleep, our dreams are still screaming of the secrets they keep.
อันนี้คืออุปกรณ์อะไรฮะที่ตอนนี้ใช้วิจัยอยู่เครื่องดูดไอกรดหรืออะไร
อันนี้เป็นเครื่องวิเคราะห์โปรตีนในอาหารครับ
ครับแล้วมันวิเคราะห์ยังไงได้บ้างฮะเครื่องนี้
ครับก็คือว่าเมื่อเราทางบริษัทนะครับหรือว่านะฮะหรือว่าเป็นพวกงานวิจัยก็ตามนะครับส่งตัวอย่างเข้ามาที่ห้องปฏิบัติการนะครับทีนี้เราก็จะนำมาวิเคราะห์สารอาหารต่างๆที่มี
ครับ ครับ
อยู่ในอาหารนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีน
อ่า ครับ
นะครับความชื้น
อืม
ไขมัน
ครับ
นะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรต
ครับ
นะครับกับวิธีการวิเคราะห์นะครับหลังจากที่เรารับตัวอย่างเข้ามานะครับเจ้าที่ก็จะทำการนะครับเตรียมตัวอย่างนะครับเตรียมตัวอย่างอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผู้วิเคราะห์ก็จะนำตัวอย่างมาชั่งน้ำหนัก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาย่อยด้วยกรด นะครับกรดก็คือกรดซัลฟูริก
ครับ
นะครับหลังจากที่ทำการย่อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในรูปของแอมโมเนียมซัลเฟต
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นำเอาทิ้วที่ได้นะครับมันจะใสเลยนะครับจะเป็นลักษณะใส
โอ้อาจารย์ไม่ร้อนเหรอจับได้เหรอ
จับได้ครับจับได้นะครับเวลาตรวจสอบเนี่ยคือตรวจสอบว่าใสแล้วอันนี้ยังไม่ใส
อ๋อ อ๋อต้องรอ
นะครับจะเห็นต้องรอให้ใสสีเป็น
ขาว
สีเหมือนน้ำเลย
ขาวเลยนะ
นะครับใสๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปทำการกลั่น
ครับ
นะครับด้วยเครื่องกลั่นโปรตีน
Secrets they keep.
When the storm came.
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ จำนวนของค่าไตเตรตมาแล้วเนี่ยเราก็นำมาคำนวณนะครับนะฮะโดยคูณด้วย
ครับ อืม
factor เฉพาะของค่าโปรตีนนั้นๆนะครับ
ครับ
ก็จะได้ออกมาเป็นค่าของโปรตีนในอาหาร
อาจารย์ผมอยากทราบว่าที่สถาบันโภชนาการที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่รับด้วยไหมในการเอาผลวิจัยของอาหารแต่ละที่เนี่ยมาทำการตรวจที่นี่รับไหมฮะ
ในแง่ของใช่ค่ะเรารับเป็นเราจะมีส่วนคือนอกจากเรามีการเรียนการสอนแล้วใช่ไหมคะมีงานวิจัยแล้วเราก็จะมีรับบริการวิเคราะห์ด้วยเช่นบริษัทหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอะไรก็ตามมีตัวอย่างอาหารสมมติเขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาบริษัทต่างๆพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาถูกไหมคะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็จะมาส่งตรวจแล้วก็หรือต้องการฉลากโภชนาการเช่นต้องการฉลากแบบเต็มแบบย่อใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
เราก็จะ list ให้เขาว่าต้องตรวจอะไรบ้าง
ครับ
อย่างคุณพลอยเคยสงสัยไหมล่ะอย่างผลิตภัณฑ์นมเนี่ยโยเกิร์ตอะไรมีเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าอะไรนะไขมันต่ำ
ไขมันต่ำ
ปราศจากไขมัน
อืม
นะก็ต้องมาตรวจเนี่ยเพื่อให้แน่ใจปราศจากไขมันจริงนะมัน0%จริงนะ
อ๋อแล้วทางเราก็จะออกใบนั้นมาให้
และถึงจะ เขาก็ถึงจะไปติดฉลากแล้วก็เอาไปลักษณะที่ไปบอกหรือว่าเป็นเคลมได้ว่าปราศจากไขมันต้องไม่มีนะ0%จริงนะถ้าไขมันต่ำก็อาจจะมีบ้าง
ครับ อ๋อ
1%
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
2% เราก็จะต้องมาตรวจตรงนี้เพราะฉะนั้นภาคเอกชนเนี่ยเขาก็เหมือนส่งตัวอย่างแค่ส่งตัวอย่างง่ายมากกระจายสตังค์
ครับ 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 อืม
แต่เห็นว่าขั้นตอนมันเยอะแยะเนาะ
ขั้นตอนมันตกอยู่ที่เรานั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ถ้ามีตังค์กันเดี๋ยวให้เราทำให้ แต่เราเหนื่อยกว่าเขาเยอะ
ใช่ครับ เหนื่อยครับเพราะเราครับ
แต่กำไรที่เขาได้ไปเป็นเขาได้มากกว่า
โอ้ใจมากกว่าอยู่แล้วเพราะเรารับรองคุณภาพด้วย
ถูกใช่
อาจารย์อาหารนี่คือทำได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เป็นขนม เป็นอาหาร หรือว่าเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรได้หมดเลย
ครับ ได้หมดทุกอย่างครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับสำหรับสถาบันโภชนาการนะครับ
ครับถูกต้องครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เปิดรับด้วยที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
นี่คือเอาอาหารมาวางไว้ทำไมตรงนี้เต็มไปหมด
เว ลาที่เราทำงานวิจัยไงคะ
ครับ
หรือว่าเราจะต้องมีเขาเรียกว่า subject ใช่ไหมอาสาสมัครที่เข้ามาแล้วเวลาเราจะสอนแนะนำการทานอาหาร
ครับ
นะคะเราก็จะมีโมเดลเตรียมให้เขารู้เวลาเราแนะนำข้าวหนึ่งทัพพีคือทัพพีแค่นี้นะ
อ๋อ ครับ
อะไรแบบนี้คือบางคนโอ้ทัพพีพูนๆหรือเปล่าแบบอยากทานเยอะกว่านี้เราก็จะรู้ปริมาณนี้อันนี้คือขนาดมาตรฐานเลยอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราเป็นโมเดลอะค่ะ
ปริมาณ อ๋อ ครับ
ที่เราใช้สำหรับสอน
แล้วเราต้องบอกพนักงานคนไหนล่ะครับว่าถึงจะมาคีย์ข้อมูลให้เราได้
คีย์เข้าไป เนี่ยคนสวยคนสวยข้างๆ
อ๋อสวัสดีครับพี่ครับ วันนี้คือพี่
น้องหนึ่ง
หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งจะเป็นเจ้าที่ที่คอยคีย์ข้อมูลแล้วก็จะวัดให้ว่าคุณค่าทางอาหารเราเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ เออ
เอางี้ดีกว่าอาจารย์ ผมอยากรู้ว่าเมื่อวานที่ผมไปทำงานมาแล้วรับประทานอาหารเนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณค่าทางอาหารผมเนี่ยเพียงพอไหมหรือว่าน้อยไปหรือเยอะไป
อืม จำได้ใช่ไหมว่าทานอะไรไปบ้างเมื่อวานนี้อ่ะเราก็ถือว่าเวลาเราสัมภาษณ์ย้อนหลัง24ชั่วโมงเท่ากับว่าเราก็จะถามว่าของที่ทานเมื่อวานเนี้ยก็คือคล้ายๆกันกับทุกๆวันใช่ไหมถ้าบอกว่าใช่มันก็ถือว่าเป็นตัวแทนเราก็ใช้วิธีสัมภาษณ์แบบนี้เก็บข้อมูลย้อนหลัง 24 ชั่วโมงอ่ะค่อนข้างอ่ะลองดูนะ
จำได้ คร่าวๆคร่าวๆฮะ ครับ ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างได้เดี๋ยวให้พี่หนึ่งลองคีย์นะฮะ
จ้ะ
เมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผม ไปถ่ายงานก็กินโจ๊กที่กองถ่ายกินโจ๊กแล้วก็มีปลาท่องโกะ5คู่พี่
อืม
ได้ค่ะ
อืมห้าคู่เลยเหรอ
ปลาท่องโกะ5คู่แล้วก็น้ำเต้าหู้
อ่า
แบบไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าไม่ค่อยชอบกินหวานอะไรมากมายเท่าไหร่
เออโอเค
อันนี้คือมื้อเช้านะพี่นะกินแล้ว
อืม
ได้ค่ะ
นะพี่นะ
ค่ะได้ค่ะ
จ้ะ
ส่วนตอนกลางวันนี่ผมกินรู้สึกจะเป็น
อืม
ผัดไทย
อาหารยอดนิยม
ผัดไทยแล้วก็กินกับน้ำอัดลมฮะประมาณ2 กระป๋องเพราะว่าอากาศมันร้อนนะอาจารย์
อืม เป็นผัดไทยกุ้งสด
น้ำอัดลมสองกระป๋อง
ถูกต้องผัดไทยกุ้งสดไป
โอเค น้ำอัดลมสองเลยนะ
ผัดไทยข้าวสารน้ำอัดลม2เพราะว่าเป็นกระป๋องไซส์เล็ก
เออ จ้ะโอเค
ตอนเย็นรู้สึกจะเป็น ข้าวขาหมู
อืมเป็นอาหารจานเดียวเป็นข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูคากิ
คากิเลยนะชอบเหรอชอบ <chuckles> เออ
กรุบกริบกรุบกริบชอบมันกรุบกริบดี แล้วก็กินกับข้าวเหนียวมะม่วงพี่
ได้ค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วง
อือฮึ
ผมต้องไม่เกิน 1,900 ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ไม่ควรเกิน 1,900 ในการใช้พลังงาน
โดยประมาณ ค่ะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเป็นผู้หญิงเป็นอะไรมันเราก็ต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าปกติเขาใช้พลังงานเยอะไหมอย่างสมมติคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยบางครั้งเขาก็ทานได้เยอะกว่าเพราะว่าเขาใช้มากกว่า1,900สมมติผู้ชายอายุเท่ากันวัยเดียวกัน
น้อยลงมา ครับ เพราะเขาผ่าน อ๋อ ครับ
แต่เขาเป็นนักกีฬาไงถ้าเทียบกับคุณฟลอยอย่างเงี้ยเขาอาจจะความต้องการมากกว่า1,900 ถูกไหมคะสมมติว่า2,000
ครับ อืม ครับ
2,500แปลว่าเขาจะทานได้เยอะกว่าเรา
อ๋อ
อย่างเงี้ยอาจจะทานเท่ากันแต่อ้วนหรือไม่อ้วนไม่เท่ากันแล้วเพราะว่า
เพราะเขาเผาผลาญนะเขาได้ใช้ดึงไปใช้ดึงไปใช้ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเรากินเยอะเกินไปแล้วเนี่ยตอนเย็นเราไป
เพราะเขาได้ใช้ ใช่
burn หน่อยให้มันไปเผาผลาญหน่อยก็ดี
ออกกำลัง ถูกต้อง ใช่ให้ใช้วิธีนั้นก็ได้หรือบางคนเนี่ยถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอไปเลยที่เขาแนะนำก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3ครั้งเป็นอย่างน้อยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ30นาทีเป็นอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้ร่างกายมันฟิตด้วย
โอเค สี่ ครับ ครับ
นี่ค่ะก็จะได้พลังงานนะคะค่า energy อยู่ที่ 2,340
โอ้โห
นี่รวมทั้งวันเลย3 มื้อเมนูที่ทานมา
ใช่ค่ะ ที่ทานมาเมื่อวาน
เกินไปหน่อยเนาะอาจารย์เกินไป 400
เออ 400ใช่แล้วถ้าเกินอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
400 นั้น ก็สะสมไปเรื่อยๆ
เออก็สะสม
ก็พุงพุยเลย
อะไรแบบนี้นะ
โหอย่างนี้ทางแก้ของเราก็คืออย่างนี้เราจะไปกินอะไรเราต้องมาคิดเหรออาจารย์มันก็ลำบากอึดอัดนะจะกินอะไรสักทีอุ้ยเดี๋ยวแคลอรี่เกินอุ้ย
อืม ไม่ส่วนใหญ่เวลาเราแนะนำไงคะอย่างประชาชนทั่วไปหรืออะไรพวกนี้เราก็จะบอกเลยว่าโอเคถ้าต้องถามก่อนว่าการใช้พลังงานเขาเป็นยังไงถ้าอย่างเงี้ยเป็นคนทำงานนั่งโต๊ะอย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์อย่างเงี้ยโอ้ทำงานนั่งโต๊ะ
ครับ ครับ
ยืนก็แค่สอนหนังสือถูกไหมคะ activity เราน้อยเดี๋ยวประชุมเดี๋ยวก็เสิร์ฟกาแฟละเสิร์ฟขนมละอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะถ้า
ครับ ฮะ ครับ
pattern เราเป็นแบบนั้นทุกๆวันจริงๆตัวโปรแกรมเนี้ยถามว่าโดยประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้แต่มันจะเป็นประโยชน์สำหรับอย่างผู้นักกำหนดอาหารหรือในโรงเรียนนะคะ
ครับ ครับ
นักโภชนาการหรืออะไรที่เขาจะต้องเตรียมเมนูอาหารไม่ว่าจะให้ผู้ป่วยให้ผู้สูงอายุหรือให้นักเรียน
ครับ ครับ
ก็คือโปรแกรมอันนี้พัฒนาโดยสถาบันโภชนาการ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราก็จะมีการจัดอบรมด้วยคือเขาซื้อโปรแกรมไปเสร็จเราก็อบรมให้เขาพอถึงเวลาพวกนี้จะเป็นนักที่จะไปดูแลหรือกำหนดเมนูใช่ไหมเช่นในสถานพยาบาลในโรงพยาบาลในโรงเรียนก็คือเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของอาหารในเรื่องของการควบคุมดูแลในเรื่องสุขภาพให้กับคนในองค์กรหรืออะไรแบบนี้
ครับ อ๋อ ครับ อืม เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะอาจารย์นะขอบคุณอาจารย์หนึ่งครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปกันต่อดีกว่าครับห้อง
ะ
ค่ะ
อื่นได้เรียนรู้แล้วว่าเกี่ยวกับอาหารไปห้องอื่นต่อว่าจะเกี่ยวกับอะไรไปฮะ
อืม ค่ะ
มาต่อกันดีกว่านะครับอาจารย์ท่านรองต่อไปที่จะพาผมไปที่ห้องไหนฮะ
ค่ะ ค่ะคือเราที่ไปเข้าอะไรที่ดูในเรื่องขององค์ประกอบแล้วใช่ไหมดูไขมันดูกล้ามเนื้อดูเปอร์เซ็นต์น้ำดูอะไรการเผาผลาญอะไรพวกนี้ทีนี้ตรงนี้ก็ลึกไปกว่านั้นอีกนะดูลึกไปกว่านั้นอีกนะ
ครับ ครับ ฮะ ต้องแก้ผ้าอีกแล้วฮะ
อันนี้ไม่ต้องชอบอยากแก้ใช่ไหม
เอาไม่ต้องแก้ ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์
อันนี้เสียใจด้วยอันนี้แต่ว่าดูกระดูก
ไม่รู้ว่าต้องไง ดูกระดูกว่าสรีระเรา
ดูว่าเช่น
รับไหม
เรามองว่าสมมติผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะความผุกร่อนของกระดูกความสึกอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของโภชนาการเหมือนกันแต่เราดูเลยว่าการสะสมของมวลกระดูกเนี่ยของบางคนอาจจะบางเกินไปใช่ไหมคะหรือว่ามีมวลกระดูกที่หนาแน่นสมบูรณ์ดี
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
เช่นสมมติเราแนะนำการทานอาหารไปแล้วดื่มนมอย่างเงี้ยอ๋อแคลเซียมสูงอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วมันช่วยในเรื่องของมวลกระดูกไหม
ช่วยจริงเปล่า
อะไรอย่างนี้มันก็ต้องมาตรวจสอบให้เห็นจริงก็ต้องใช้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย
มันพัฒนาขึ้นเปล่า ครับ
เคยเห็นตามโรงพยาบาลมีที่เหมือนเขาสแกนทั้งตัวอยากทำอย่างนั้นไหม
อ๋อเป็นสแกนฟืดฟืดอะไรเงี้ยแล้วก็มีผลออกมา
ใช่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสแกนเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะดูในเรื่องของมวลกระดูก
อ๋อ
จริงๆเราจะดูเรื่องกล้ามเนื้อดูไขมันด้วยก็ได้ แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะเน้นให้ดูในเรื่องของกระดูกนะคะความ
ครับ กระดูกดีกว่า ได้เลยครับอาจารย์ครับ
หนาแน่นมวลกระดูกอะไรต่างๆค่ะ
นี่ไงเขาบอกอยู่ห้องนี้แน่ๆใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
เข้าไปเลยครับไปครับ
ค่ะ
อาจารย์อูครับเครื่องนี้มันช่วยในเรื่องของอะไรของเกี่ยวกับกระดูกเราได้บ้างครับวัดมวลกระดูก
อันนี้คงจะเป็นเครื่องสำหรับการดูประเมินดูว่า
ครับ
อืม
เรามีความแข็งแรงมีความหนาแน่นของกระดูกมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ อืม
อืม
แล้วมันวัดอะไรได้บ้างครับนอกจากกระดูกแล้วเนี่ยมันวัดอย่างอื่นได้อีกไหม
วัด สามารถแบ่งร่างกายออกได้เป็น3ส่วนนะครับก็มีทั้งกระดูก
ครับ แบ่งนี่คือสับแบ่งนะฮะหรือว่าไงฮะ
ไม่ได้สับก็คือ
ดูเป็นอ๋อตกใจหมด
เราสแกนเสร็จแล้วแล้วเครื่องเขาจะแยกออกเองว่าอันไหนกระดูกอันไหนกล้ามเนื้ออันไหน
อ๋อ
เออ
ไขมัน
แยกผลการตรวจไม่ได้แยกร่างเราออกนะ
อ่
ไม่ใช่
อ๋อตกใจหมดเลยพี่
า
ครับ
นะ
แล้วเครื่องนี้มันใช้สำหรับอะไรฮะใช้สำหรับผู้บริโภคหรือว่าใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมวลกระดูกหรือ
คือของเราอะครับเป็นการเตรียมการไว้สำหรับงานวิจัยเป็นหลัก
อืม
ครับอ๋อใน
นะครับ
อ่า
วิจัย
จริงๆอะเครื่องนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับเขาก็จะไว้ตรวจสำหรับคนที่เป็น
อืม
เกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องกระดูกนะฮะแต่ของ
ครับ
เออ
เราเนี่ยไม่ได้มีบริการตรงนั้นเราจะเป็น
อ๋ออันนี้คือ
เป็นงานวิจัย
ลักษณะงานวิจัย
อ๋อให้นักศึกษาหรือว่านักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก
ใช่ เป็นอาสาสมัครหรือว่าอะไรที่เข้ามาโครงการวิจัยสมมติว่าเราพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารขึ้นมา
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราบอกว่าอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แคลเซียมสูงนะ
ครับ อืม
สมมติให้ผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกผุกระดูกกร่อนตามวัยอยู่แล้วถูกไหมคะทีนี้พอพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารไปแล้วเนี่ยเรารู้แล้วตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีแคลเซียมสูงแต่ทีนี้ถ้าเขาทานเข้าไปในปริมาณที่ระดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ในระยะเวลานานขึ้นมาเราอาจจะวัดมวลกระดูกเข้าไว้ก่อนในขั้นแรกตอนที่ยังไม่
ครับ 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 อ๋อ
ได้เริ่มที่จะบริโภคอาหารที่เราพัฒนาขึ้นมาหลังจากนั้นใช้ระยะเวลาเหมือนก็ทานสม่ำเสมอทุกวันทุกวัน
ครับ สัก 6 เดือนปีหนึ่ง
แล้วแต่ก็แล้วแต่ดีไซน์ของการออกแบบงานวิจัยหลังจากนั้นเราก็สมมติครึ่งรอบของงานวิจัยอาจจะมาเช็คสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอามาเทียบ
หรือพอนานขึ้นก็มาเทียบ
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการพิสูจน์ยืนยันว่า
เพื่อ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเมื่อคนเขาบริโภคเข้าไปแล้วมันมีผลต่อมวลกระดูกหรือแม้แต่เรามองในแง่ของวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อนักกีฬาหรือนักกีฬาเนี่ยมวลกระดูก
ครับ
ในปริมาณกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
เขามีปัญหาไหมดูปริมาณกล้ามเนื้อดูอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของงานวิจัย
เอาอย่างนี้เนี่ยผมมาเนี่ยผมอยากจะวัดมวลกระดูกผมหน่อยว่ามวลกระดูกผมเนี่ยอาจารย์มันต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าสูงกว่ามาตรฐานไหมได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
นี่โชคดีนะเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่หลายสตางค์ใช่
ขออนุญาตด้วย คิดตังค์ เหรอฮะ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรายการจ่าย MU Link
แต่โอเค
No reward. Deprogrammed subjects. Tabula rasa, the unconsciousness upon which new memories will never be reprogrammed.
สรุปว่ายังไงฮะอาจารย์กระดูกสันหลังผม
ก็คือกระดูกของคุณฟอยถ้าเอากระดูกสันหลังทั้ง4ข้อมานะครับเขาก็เอาค่าภาพรวมนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ลบ 0.5 นะครับ WHO กำหนดไว้ว่าถ้าต่ำกว่าลบ 1ถือว่าจะเป็นกระดูกบาง
ครับ
และถ้าต่ำถึงลบ 2.5 ถึงจะเป็นกระดูกพรุนนะครับแสดงว่าคุณฟอยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับ
นี่อายุผมเป็นประมาณนี้
อายุ 25นะครับก็คืออยู่ตรง20กว่าก็อยู่ตรงนี้เนาะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้วัดแค่มวลกระดูกอย่างเดียวนะฮะวัดอย่างอื่นได้อีกละเอียดแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามาดูแค่มวลกระดูกเราอย่างเดียวโอ้โห
นะคะ ใช่จริงๆองค์ประกอบเหมือนที่เราไปดูบอทพลอตนั่นนะคะเครื่องนี้ก็ดูได้
เยอะแยะ ครับ โอ้โหเจ๋งมากเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ใช่
Puedo escapar y decirte adiós, vencer mi entropía sin
โอ้โหเขินจังเลยอาจารย์มานัดผมมาดินเนอร์ตรงนี้เหรออาจารย์
โอ้โหมีของว่างนิดๆหน่อยๆของคาวแล้วตามด้วยของหวาน
อ๋อเขินนะมีขนมของหวานเลยเต็มไปหมดเลย ใช่อาจารย์อะไรซับซ้อนอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
ถูกไหมคะ อันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างว่าเราเป็นสถาบันวิจัยถูกไหมคะพอเราพัฒนาผลิตภัณฑ์มาแล้ว
ครับ อืม
เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารอย่างเดียวเมื่อเราพัฒนามาแล้วก็ต้องมองในแง่ของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยจะต้องส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพด้วย
ครับ ครับ
ปัญหาของสุขภาพหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในปัจจุบันเนี่ยจะเรื่องของปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงถูกไหมคะ
ครับ
เราต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อลดหวานมันเค็มมันถึงจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
รสหวานมันเค็ม ครับ
ใช่ไหมคะปกติเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยนะคะก่อนจะออกสู่ตลาดที่มีบริษัทหรือผู้ประกอบการเขานำไปผลิตเพื่อให้สู่ผู้บริโภคเนี่ยต้องผ่านงานวิจัยมาก่อน
ครับ
ซึ่งสถาบันโภชนาการเนี่ยเราก็จะทำวิจัยผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นพวกซอสปรุงรสนะคะส่วนใหญ่จะโซเดียมสูงทีนี้
เค็ม
บางครั้งอย่างสมมติน้ำจิ้มไก่ก็ไม่ใช่เค็มถูกไหมแต่จริงๆมันก็โซเดียมสูง
แต่เขาก็ใส่ผสมโซเดียมเข้าไป
คนก็นึก หาโซเดียมเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าสารปรุงแต่งเพื่อที่จะทำให้ระยะการเก็บเนี่ยมันนานขึ้น
ส่วนผสม อืม อ๋อถนอมอาหาร
ถูกไหมคะแต่มันปัญหาก็คือว่าพอคนทานเข้าไปนำไปประกอบอาหารคนที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงอยู่แล้วหรือคนที่จะต้องจำกัดเรื่องโซเดียมเรื่องน้ำตาลอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นปัญหากับเขาทีนี้ทำไงเราพัฒนามาแล้วเนี่ย
อืม
พอเมื่อพัฒนามาแล้วเช่นมีการปรับสัดส่วนแล้วต้องให้ผู้บริโภคก็ต้องยอมรับได้เพราะไม่งั้นพอพัฒนามาแล้วมันไม่อร่อยอะผู้บริโภค
อืม
ไม่บริโภคมันก็ไม่ได้เป็นการที่จะส่งเสริมให้เขาบริโภคถูกไหมคะ
อาจจะ ดีกับสุขภาพจริงแต่ว่ากินไม่ได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
มันก็แก้ปัญหาในเรื่องโภชนาการไม่ได้
รสชาติก็ต้องคงความเดิม
ใช่หรือบางที
แต่ว่า คุณค่าอาหารต้องดีขึ้น
หรือใช่คุณค่าทางอาหารควรจะเท่าเดิมหรือดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวสารที่มันเป็นปัญหาต่อสุขภาพมันควรจะลดลง
ครับ อื
นะอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะอย่างเงี้ยเราพอเราพัฒนาซอสมะเขือเทศเนี่ย
ม ครับ
ลดน้ำตาลลง 50% ลดโซเดียมลง 60% เนี่ยก็มีฉลากโภชนาการมีอะไร
ครับ นี่เห็นไหมฮะ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นแปลว่าอย่างบางคนเนี่ยเนาะเราแหมเราทานอาหารทีเราก็ต้องใส่นะน้ำปลาซีอิ๊วเป็นเรื่องธรรมดาจะบอกให้ลดเค็มโดยการทานจืดๆ
ต้องใส่มัน คนไทยติดปรุงต้องปรุงหน่อย
แต่นี่ถ้ามันมีผลิตภัณฑ์ที่ทานเข้าไปแต่มันไม่ได้ทำให้โซเดียมสูงอย่างเงี้ย
ครับ
นะโดยหน้าตาเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม มันก็ดีขึ้นกับการบริโภค
ก็จะถูกใจผู้บริโภคถูกไหมคะอย่างเงี้ยอย่างคุณฟลอยดูใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเงี้ยมันหน้าตามันเป็นไงมันต่างกันไหมล่ะคะซอสมะเขือเทศ
มันก็เหมือนกันอาจารย์มาต่างทำไมถึงต้องแบ่งมาเป็นสองถ้วยนะครับ
ก็เพราะว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพคือ low sodium กับ low sugar ไงแต่อีกถ้วยหนึ่งเป็นสูตรปกติรู้ไหมเนี่ยดมๆแล้วรู้ไหมแต่นี้เอามอง
อ๋อ อืม
texture ก่อนก็ได้ว่า texture มันต่าง
เหมือนกันทุกอย่างเลย
เหมือนแล้วดมดูแล้วก็ใกล้เคียง
ก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
ก็ต้องลองชิม
เหมือนกันเลยแหละ
ต้องลองชิม เนาะอันนี้เราก็ดูด้วยสายตาก่อนโดยปกติใช่ค่ะ
นี่คือผมกินได้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก่อนนะฮะซ้ายก่อน
ค่ะ จะชิมเฉพาะซอสใช่ไหมไส้กรอกไม่ชิมเนาะ
กินด้วยสิจ๊ะ
<laughs> เป็นไง มันก็ใช้ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
อันนี้เปรี้ยวอ่ะ
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยว
อ่ะล้างปากซะหน่อย อืม อืม
รอนู้น
อืม
อันนี้ก็เปรี้ยวอ่ะ แต่ผมว่าอันเนี้ยล
คือ
ดโซเดียมและลดน้ำตาล
เพราะ
ไม่รู้มัน
มันมี sense ยังไงไหมหรือว่ามันเป็น sense พิเศษหรือว่าสามารถบอกความแตกต่าง
ไม่ค่อยเปรี้ยวไม่ค่อยฉุนมากอาจารย์อันนี้มันรู้สึก
อันนี้รู้สึกทั้งเปรี้ยวทั้งฉุน
อืม
ใช่ไหมคะอันนี้คือดมกลิ่นดมอะไรด้วยถูกไหมแต่ถามว่าแล้วความอร่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้
ถูกต้องไหมอาจารย์ ด้วย ไม่ต่าง
รับได้ไม่ต่างถูกไหมคะ
รับได้ ครับ
เอาเฉลย
คือ
รู้นะแสดงว่าเป็นนักทดสอบ sensory ได
เห็นไห้มได้แสดงว่าอันนี้
แต่โดยปกติเราไม่ได้เราจะมีคล้ายๆว่าอาสาสมัครหลายๆคนใช่ในการยอมรับผลิตภัณฑ์แล้วเอาเสียงส่วนใหญ่ใช่ค่ะเพราะถ้าเราดูเนี่ยหน้าตาจะใกล้เคียงกันมากนะคะแต่จริงๆอันนี้แหละคือใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดน้ำตาลลงไป
เยอะกว่านี้ แล้วมาเอาเสียงส่วนใหญ่ เอ๊ะ แต่ไม่แน่ใจ
กับลดโซเดียมด้วยลองชิมนะคะ
เอ๊ะยันซ้าย ไม่แน่ใจอ่ะ
ชิม ใช่ไหมชิมไปชิมมาดูไม่ต่างกันมากอาจจะต้องมากกว่านี้มั้ย
ขอข้าวเปล่าดีกว่าอาจารย์
เพิ่มอีกมาเอาข้าวเปล่าด้วยไข่ดาวด้วยจะได้ทดสอบทั้งซีอิ๊วทั้งซอสของหวานเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
แล้วก็ไข่ดาว น่าจะดี เอ๊ะ อะไรได้บ้างครับอาจารย์
ของหวานนี่พิเศษตรงที่อย่างนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าคุณฟอยเห็นใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนวุ้นเหมือนเจลลี่เหมือนอะไร ก็คืออย่างผู้ป่วยอะค่ะผู้ป่วยมะเร็งช่องปากถูกไหมคะหรือผู้ป่วยที่เขามีแผลในปากนะคะฉายแสงอะไรพวกนี้เขาไม่สามารถที่จะทานอาหารปกติได้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทานอะไรที่มันดูนิ่มๆแต่ในขณะเดียวกันพอทานถ้วยเดียวแล้วเขาได้คุณค่าครบเท่ากับอาหารหนึ่งมื้ออย่างเงี้ย
อ๋อเป็นแบบเหลวๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลโซเดียมเคซิเนตหรือว่าครีมเทียมหรือว่าเซอร์บิทอลหรือว่ามอนโตเดตริก
เพราะอย่างเงี้ยก็เท่ากับเขาก็จะได้แคลเซียมได้อะไรเห็นไหมอันนี้ก็เป็นพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางสถาบันโภชนาการนี่นะฮะ
ใช่ที่เราเป็นงานวิจัยและพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นวุ้นผงๆอะค่ะพอเวลาจะทำเอาไปปรุงเอาไปคล้ายๆกับ
ก็คือทำเหมือนวุ้น ใส่น้ำอุ่น
ก็คือเอาไปใส่น้ำอุ่นแล้วก็ตุ๋นเหมือนเยลลี่แต่ใช้ไปตุ๋นทันที่จะไปเคี่ยวหรือไปต้มใช่ไหมคะแล้วพอออกมาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น
เหมือนทำเยลลี่ อ๋อ ครับ อันนี้มันเป็นยังไงนะรสชาติอ่ะ
จะชิมไหม ลองดูคือต้องอร่อยไม่ทำให้อร่อยคนไม่ทำมันก็ไม่ช่วยถูกไหม
ดุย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 
I was told that I would lose my mind. This mess with mine is my
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ไหมคะก็จะมีรสต่อไปเดี๋ยวเราจะมีพัฒนาขึ้นมาอีกหลายรสชาติค่ะก็เพื่อความหลากหลาย
ลองดูสิ ร้านนี้จะทำขายไหมอาจารย์ในภายในมหิดล
ภายในมหิดลใช่ไหมคะ
ผมว่าได้เลยนะเนี่ยเอาไว้ได้ตาม coffee shop
นะ
creation. I should've known,
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเห็นถึงความสำคัญของผู้บริโภคเนอะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ค่ะในแง่สุขภาพเลยใช่ค่ะ
ก็เลย โอ้และอร่อยมากๆด้วยนะอาจารย์เจ๋งจริงครับ โอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยนะอาจารย์นะเต็มอิ่มนี้เต็มอิ่มไม่ว่าจะเป็นทั้งสาระและก็อิ่มท้องจริงเพราะเมื่อกี้โอ้โหชิมไปอิ่มท้องมากเลยอาจารย์ครับ
อิ่มไหม อ่า ใช่ไหมคะอร่อยและได้สุขภาพด้วยใช่ไหม
อร่อยได้สุขภาพแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้างแล้วก็มันดีกับสุขภาพเรายังไง
ค่ะ
และวันหนึ่งเนี่ยเราต้องการปริมาณสารอาหารเท่าไหร่นะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาต่อนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสถาบันโภชนาการนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิพันธ์นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณฟลอย
เอาละฮะครั้งหน้านะครับ MU Link นะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปรู้จักกับคณะและสถาบันไหนที่น่าสนใจห้ามพลาดครับวันนี้ผมกับอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ชิมต่อไหมอาจารย์
เอาไปมาป่ะมีเยอะมีเยอะใช่ใช่
ไป เหรอฮะอาจารย์มีสาวๆบ้างไหม
Will never be reprogrammed.